มาแล้ว MG สาม ตัวท็อปสุดไม่ซันรูฟนะจ๊ะ จี พี เอส Airbag Spoiler เต็มนะครับ นี่เป็นไง Spoiler เต็มนะ สเกิร์ต สปอยเลอร์เต็ม ห้าหมื่น วิ่ง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สวยๆเลยสวยกิฟเลยหลังคาดำนะ เป็นเหลืองดำนะ นะครับ เดิมๆออกห้างมาเลยชุดแต่ง สปอยเลอร์สเกิร์ตออกห้างมาเลยนะจ๊ะ ล้อสวย ยางโอเคนะครับ สวยไหมวิ่ง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะ ขายอยู่ สองแสนสี่ นะครับ รถปีหนึ่งห้า ลองขับมาแล้วแจ่มมาก นี่ดูภายในซะก่อนเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ วิ่ง ห้าหมื่น โลเท่านั้นเห็นไหม นี่ จี พี เอส ครบ นี่เข้าให้ดูเลย เห็นไหม มี จี พี เอส ด้วย ทัชสกรีนนะครับ กล้องถอยนะครับ กล้องถอยก็อยู่ตรงเนี้ย กล้องหน้าก็มีเห็นไหมเนี่ย กล้องหน้าติดลูกค้าติดมาแถมให้ไปเลยนะครับ นี่ จี พี เอส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ นะครับ ครบเลย แอร์ เออ ใช้งานได้ปกติวิทยุเดิมๆออกข้างเลย ซี ดี นะครับ เบาะหนังสวยไม่มีรอยขูดขีดขาดนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาไปทำนะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ สองแสนสี่ เท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ เกียรตินาคิน ธนชาติไทยพาณิชย์จัดได้หมดนะครับ MG สาม สีเหลืองนะครับ สวยเลยเห็นไหมเนี่ยมาอย่างนี้เลยเนี่ยยังมาเพิ่งมาเมื่อวานอ่ะฝนตกๆเอาไปล้างมาเนี่ยนะสวยเลย ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยนะเดี๋ยวจะขัดเคลือบสีให้อีกรอบหนึ่งนะ สวยๆออกไป เดี๋ยวขัดเคลือบสีเคลือบเบาะเคลือบแม็กให้ สวยๆออกไปเลยนะจ๊ะรีบติดต่อมา สงกรานต์อาจจะอยู่ <laughs> นะครับ แต่จัดไฟแนนซ์ทันไม่น่าทันละ แต่จองได้ <laughs> โอเคนะ